เอาละครับวันนี้จะมาเล่นเรื่องที่ใหม่ล่าสุดนะครับ แบบไม่เช็คก็ได้ลงวัดได้ด้วย อยากอัปเดตก็อัปเดตที่เทสดูได้เลย แต่ว่าต้อง ข้ามมัน แล้วแต่แก้บั๊กตัวไอฟักทองแล้วด้วย ก็ดีเหมือนกันนะ นี่เข้าเกมแล้วมอดก็จะลงเยอะหน่อยนะ รอเกมรอด้วย เย้ เย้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  และแค่เราเข้าไปดู อัปเดต วันแรกเลย โอ้ มี ให้ลงอัดด้วยเดี๋ยวมันขึ้นคำเตือนว่าพอกูลงไปหมดแล้วไง แค่อัปเดตไปวันแรกก็ลงไปหมดแล้ว มันเยอะมาก แต่ว่าเกมเราก็ลง เย้ ดีมากมากเลย นี่ ไม่ได้ทำเองนะ ทำไม่ได้ตั้งชื่อเองด้วย นี่โยนแม่ง มันสนุกนะ แม่งเลย สนุกดี นี่มัน ก็ค้างเลย ต้องรอใช่ไหม น่าจะต้องรอนะ อ๋อหลายครั้งแหละ นี่ไงล่ะตายแล้วนะ ทูไปอีกทีเห็นตัวแต่ ยูฮู นะ พี่แต่พี่แต่ ที่บอกไว้ สี นี่สี สีสีสี กับสีกับสี กับอื่นโอเค หาตัวนี้เท่านั้น เดี๋ยว ใกล้ๆ เลยนะ ก็มันก็ใกล้ก็ดีเหมือนกันเนี่ยเอาไปเสร็จละ เสร็จละนึกว่า โอ้ ลบแป๊บนึง เดี๋ยว ช่วงจิบคือนี่ ลืมมา คือมือ เด็ก ก็ จะใช่เฮลิคอปเตอร์แต่ยังไงก็สร้างไม่ได้หรอก มันเก็บ ครั้งแรกลงมอดแน่นอน ถ้าลงมอดจริงๆแน่นอนพวกกูสร้างไม่ได้สักครั้งวันนี้สร้างไม่ได้แน่นอน แป๊บนึงนะครับผมทุกคน มันไม่ได้ละโอเคไปเล่นนะ แล้วก็ เล็กกัน ใบพัด เดี๋ยวมันก็พังเสื้อเถอะกูเคยทำอะไรพัง มันก็พัง โอ้โห นี่แค่ วางไว้โอเค แบบนี้แหละ ตอนที่ยากมากที่สุด โอเคแล้วก็ ติดเชือกกันตัว ที่ง่ายมากที่สุดเลยนี้ แค่ติดเสื้อ โอ้ เดี๋ยวบัก ที่ไม่แก้คือบักเอลีแหละเห็นเมื่อกี้เลย นี่ หนูเหมือนกันนะนี่ แต่ว่ายังไงก็พักเสื้อเถอะ ยังไงก็พังเสื้อเถอะเชื่อเถอะ เชื่อเถอะเถอะโอ้ยมันก็พัง พังแน่นอนพังแน่นอน พังแน่พังแน่ พังแน่นอนเลย นั่นว่าพังแน่ ลูกเชือกก็ขาด ลบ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  ลบคนนี้ไม่รู้ ไม่ดีนะ ฉันเอาติดล่าสุด นี่ จะไฟฟ้าเหมือนเดิม คนลงมาเจอ ขอคนลงมาเจอไว้ เราจะทำยังไงดี เราจะหมดไปแล้วอ่ะ เราจะหมดไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ จะอัปเดตมาอาจจะ ไหนแค่อัปเดตก็ได้ หรือ นี้ เพื่อที่จะ นี่เรา
ไปทั้งวงแล้ว
ไว้
ไม่มีสามารถจะคอนเน็กกับใครได้ เขาไม่เห็นแต่มึงเห็นแล้วใช่ไหม
โอ้กุศนา กุศนา กดออกก็ยังมีหน้าอีก กดโฆษณากูจะทุบโฆษณาให้แตก โอเค กดออกได้แล้ว โฆษณาแม่งไงตอนนี้ก็ไม่รู้ มาต่อคนทำงาน โอเคว้ายว้ายว้าย เต็ม เต็มเต็มเลย เต็มเต็ม เต็มเต็มเลย เต็มเต็ม วางเล่นไปแป๊บนะ โอเค แดดออกดีมากที่บ้านนอนบอก สายใช่ไหมลูกพี่เกิลอะ ลูกพี่ก็ไม่อยู่พอพี่ กลับหน้า โอ้พี่ก็ไม่อยู่พี่กลับนะ เฮ้ย หาก็ลอยกัน โอเคเธอเดิมไป เหมือนเดิมแล้ว และก็ เดี๋ยวเลิกกับโอ้ย กลับไม่ได้ ลบ แล้วก็มานี้ ลบลบ รถถัง รถถังเอียเฉยโอเคเปิดเปิดเปิด นี่ นี่ เมลอนเพเกอร์ นะเพเกอร์ นี่ ใส่อะไรดีนะ นี่ไง นี่ แล้วก็ ยิงยิงยิง รถ ทหาร คนมา เอามาโดนยิงเนี่ย ยิงไม่ได้ ยิงไม่ถึง ลากลากลาก แน่นอน โอ้โหกระสุนโคตรเลย กระสุนแรงมาก อย่าไปทีดีอ่ะ น่าจะตายไปนานแล้วแหละ โอ้โหรู้สึกดีก็ โคตร ฮะ โอ้ โห เขาไม่รู้นะใคร